สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิต วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคู่แรกก็จะเป็นภูสิงห์ประธานติ่งคลองสวนพลูรีสอร์ทพบกับทางด้านศิวราชวรินธิดานะครับ คู่นี้ทางด้านภูสิงห์ตอมหนักให้ปอนด์หนึ่งกับร้อยแปดต่อหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรพนัสนอนวัดยิมพบกับทางด้านสิงห์สุราช ออกวุฒอุดรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิล วันนี้ตอมหนักให้คู่ชกปอนด์หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์กับทางด้านรุ่งเรืองเล็ก นุ่มนิ่มเทียนมวยไทยนะครับและคู่เอกรายการวันนี้นะครับพบกัน หลายครั้งแล้วนะครับวันนี้น่ารักสจต้องปราจีนพบกับท่านชัยกรพลหลักบุญพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับนี่เป็น คู่มวยในวันนี้แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ สิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกทุกท่านนะครับ ยินดี แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันเลยนะครับเราเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาสดๆจากขอบเวทีใช้ เป็นข้อพิจารณาในการตัดสินใจให้แนวทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แล้วก็ที่นี่ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาท เปิดให้เราได้ออกตัวบางทุนใช้เป็นหลักประกัน ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับ ภูสิงห์กับศิวราชนะครับภูสิงห์เป็นต่อเจ็ดสี่ เพชรพนัสกับสิงห์สุราชเพชรพนัสเป็นต่อสิบเอ็ดแปด จะไหลไปสามสองแล้วนะครับเพชรธรรมราชกับรุ่งเรืองเล็ก เพชรธรรมราชเป็นต่อเจ็ดสี่ น่ารักชัยกรนะครับน่ารักเป็นต่ออยู่ที่สามสอง นี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้นะครับ มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นภูสิงห์ ตัวนี้เขาในแข็งแกร่ง เจอกับศิวราชศิวราชก็ฝีมือดีหลากหลายแต่ผมมองว่าความมั่นคงความหนักแรงอยู่ที่ภูสิงห์ วันนี้ต้นๆอันตรายแน่เพราะว่าศิวราชหนักแรง ฝีมือดีแต่ว่าไม่ค่อยชอบเข่าปลายปลายท่านอยู่หรือไม่เขาแล้วเรื่องของตัวบางทุนนะครับผมชอบไปที่ภูสิงห์นะครับ รอเบียดท้ายๆเขาในเหนียวแน่นกว่า คู่ที่สองเพชรพนัสนอนวัดยิมนะครับตัวนี้แชมป์รุ่นร้อยห้าปอนด์สองเส้นเลยครับเวทีราชดำเนินเวทีมวยรังสิต เจอกับสิงห์สุราชอวุฒอุดร คู่นี้เพชรเพชรพนัสเนี่ยกระดูกดี สูงยาวนะครับเข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวบางทุน ผมชอบไปที่เพชรพนัสนอนวัดยิมคู่นี้อันตรายนะครับ ย้ำว่าคู่นี้อันตรายเข้าแล้วมีโอกาสอย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับคู่ที่สามเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลวันนี้ต่อปอนด์หนึ่งให้กับท่านรุ่งเรืองเล็กนุ่มเรียนมวยไทยนะครับเพชรธรรมราชประเภทเตะขาต่อยหมัดแรงลุ้นน้ำน็อกได้ตลอด ส่วนทางด้านรุ่งเรืองเล็กนี่อาวุธคมแต่ว่าความหนักแรงเป็นรองนะครับผมมองว่า ลุ้นได้ทั้งเกมสั้นเกมยาวนะครับสำหรับเพชรธรรมราชวันนี้น่าติดตามเขาแล้วอยู่ในหมกตัวบางทุนนะครับ คู่ของรายการนี้น่ารักสจตงประจินพบกับชัยกรพบกันมาหลายไฟนะครับคู่นี้ผมมองว่าน่ารักเนี่ยหนักแรงการฟิตซ้อมดี หน้าเสือสจตงประจินดีกว่าวันนี้เขาแล้วลืมออกตัวอีกตัวนะครับผมชอบที่น่ารักสจตงประจิน สรุปไม่รักมาชอบช่วงนี้นะครับผมชอบไปที่ยิงแดงครับภูสิงห์ เพชรพนัสเพชรธรรมราชและก็น่ารักสจตงประจีน สองตัวกลับบ้านวันนี้ต่อน้ำหนักแต่ไม่ได้ต่อความหนักแรงไม่ได้ต่อรูปร่างครับภูสิงห์ประธานดิ่งคลองสุดบุรีสอร์ทและเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ